สวัสดีค่ะสำหรับหัวข้อนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ 5 นะคะ เรื่องของการถ่ายภาพสินค้าและวิดีโอให้น่าสนใจนะคะ วิธีการถ่ายภาพสำหรับมือใหม่นะคะ เราจะต้องวางแผนก่อนเสมอว่าเราต้องการภาพแบบไหน ควรมีอะไรอยู่ในภาพบ้าง อะไรคือจุดวางที่จะทำให้สินค้าของเราเด่นขึ้นมา ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมไหมหรือที่เรียกกันว่า prop นะคะ เอามาวางแล้วให้สินค้าของเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติ หรือว่าดูเด่นขึ้นมาหรือเปล่านะคะ เริ่มต้นนะคะ คนที่ไม่เคยถ่ายภาพมาก่อนนะคะ สินค้าก็แนะนำนะคะให้ถ่ายภาพ background ที่เป็นสีล้วนนะคะ อาจจะเป็นถ่ายบนโต๊ะนะคะ หรือถ้าใคร จะใช้กระดาษสีมารองก็ได้ เช่นเป็นกระดาษขาวหรือผ้าขาวนะคะ หรือกระดาษสีอื่นๆนะคะ เพื่อง่ายต่อการตัดภาพเนี่ยไปใช้กับไฟล์แต่งภาพต่างๆด้วยนะคะ เริ่มต้นในการถ่ายภาพเราก็จะต้องใช้แสงจากธรรมชาตินะคะ ดูว่าแสงยามไหนเนี่ยเหมาะกับสินค้าของเราบ้างนะคะ เช่นถ้าเป็นกะปิอาจจะเป็นแสงยามเย็นใช่ไหมคะ บรรยากาศทะเลร่มๆสบายๆอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นบรรยากาศตอนเช้าเหมือนเรือเพิ่งเข้าฝั่งมาอะไรอย่างนี้นะคะ เพิ่มบรรยากาศให้กับภาพถ่ายของเรา ต่อมาก็คือเราจะต้องให้ความสำคัญกับองค์ประกอบของภาพและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในภาพเสมอนะคะ อย่างภาพนี้นะคะ ภาพนี้เนี่ยจะโฟกัสอยู่ที่ตัวผลิตภัณฑ์ด้านหน้า ส่วนตัวอื่นจะเป็น background ด้านหลังนะคะ ซึ่งจะเห็น ได้ชัด ว่าใน ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ใช้ขาตั้งกล้องนะคะในการถ่ายภาพมุมสูงนะคะ แล้วก็การถ่ายภาพ ในเวลานานเพื่อไม่ให้มือเนี่ยสั่นนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ เช่นเราอาจจะเอาโต๊ะนะคะเตี้ยๆหรือวางบนเก้าอี้ แล้วก็เอากล้องเอาขาตั้งกล้องวางไว้กดมามุมสูงนะคะ เนื่องจากขาตั้งกล้องเนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยนิ่งนะคะ แล้วสามารถที่จะเอนเอียงไปในทิศทางไหนก็ได้ตามที่เรา จัดวางไว้นะคะ นี่คือตัวอย่าง อย่าลืมคิดถึงความต้องการของลูกค้านะคะด้วยว่าลูกค้าเนี่ยเขาอยากเห็นอะไร อย่าคิดแต่ว่าเราอยากจะถ่ายอะไรนะคะ เพราะว่าสิ่งไหนบ้างที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย เขาหันมาสนใจแล้วก็ตัดสินใจซื้อสินค้านะคะ เช่นนะคะในภาพนี้เนี่ยจริงๆแล้วขายกะปิ แต่ไม่ได้เน้นที่ตัวกะปิเห็นไหมคะ ภาพนี้ต้องการสื่อให้กับลูกค้าที่กำลังเห็นน้ำพริกกะปิแล้วอยากกินนะคะ บวกกับเห็นมะนาวแล้วน้ำลายสอนะคะ แถมยังเห็นพริกนะคะ เห็นกุ้งแห้งที่มีคุณภาพอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อกะปิของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ แทนที่เราจะโฆษณาขายกะปิตรงๆ เราก็โชว์เป็นน้ำพริกกะปิแทนนะคะ การตกแต่งภาพและสีก็สำคัญนะคะ บางภาพเนี่ยก็อาจจะ แสง drop ไปนะคะหรืออยู่ในที่มืดนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมแต่งภาพที่อยู่ในมือถือของเรานี่แหละนะคะ ตกแต่งภาพเพิ่มเติมนะคะ ตกแต่งสีให้สวยงามเพิ่มเติม เทคนิคการถ่ายวิดีโอนะคะด้วยสมาร์ทโฟนให้ดูดีนะคะทำยังไง 1 เราต้องทำความสะอาดเลนส์นะคะ เพื่อที่จะให้กล้องเนี่ยคมชัด อย่าเผลอเอามือไปบังไมโครโฟน เพราะถ้าเราเอาไปบังเนี่ยก็จะไม่ได้ยินเสียงนะคะที่ชัดเจน เวลาถ่ายให้ใช้2มือนะคะ ถือไว้นะคะ ให้ถ่ายภาพแนวนอน ให้ถ่ายวิดีโอแนวนอนนะคะ เนื่องจากหากเราถ่ายวิดีโอแนวตั้งนะคะ เวลาเราเอาไปอัปโหลดตามสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook นะคะ ภาพของเราจะเหลือเล็กนิดเดียว แต่ถ้าเราถ่ายแนวนอนเนี่ย มันก็จะขยายเต็มจอนั่นเองนะคะ เลี่ยงการถ่ายในที่ย้อนแสงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ภาพดำบ้าง ไม่ชัดบ้างนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มที่ก่อนที่จะเอาออกไปถ่ายนะคะ ไม่ใช่พอถ่ายได้ครึ่งๆกลางๆก็แบตหมดนะคะ เตรียมพื้นที่ memory ให้เรียบร้อยนะคะ ลบภาพข้อมูลอะไรที่ไม่ต้องการออกให้ว่างๆไว้นะคะ เลี่ยงการย้ายจากที่มืดไปที่สว่างนะคะ เนื่องจากการปรับภาพนะคะ มันจะดูจ้าเกินไปนะคะ อย่าใช้ digital zoom ก็คืออย่าซูมเวลาถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะจะทำให้ภาพแตกหรือภาพไม่ smooth นะคะ หากจะซูมให้ซูมกับขาเราก็คือให้เดินเข้าหรือเดินออกไปแทนนะคะ ให้เคลื่อนที่อย่างนิ่มนวลนะคะ ให้ถ่ายด้วยโหมด HDR แล้วก็ขยับกล้องช้าๆนะคะ ค่ะสำหรับหัวข้อการถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอก็จบลงไปแล้วค่ะ